Sahur hur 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 maka makhluk ini dirugikan.
เฮ้ย ทำไมวันนี้ฉันต้องมาตัดต้นไม้สินะเนี่ยดูสิวันนี้ฉันต้องมาทำงานของตัดต้นไม้สินะ เฮ้ยได้เวลาทำงานดีกว่าปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันลืมอะไรนี่นะ นี่ช่างเถอะดีปึ๊บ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  ปึ๊บ ไปทำงานทำงานปึ๊บเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วว่าแต่แล้วข้างบนฉันจะเลื่อยยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะฉันลืมนะ อ๋อจริงด้วย ปึ๊บ เขาบอกว่า เราเรือกันอะไรนะ เขาบอกว่าจะมีทุ่งซาฮูราจะมีออกอาละวาดเวลาใครไม่ใครก็จะที่ตัดต้นไม้นี้ ไม่อย่างนั้นทุ่งซาฮูราก็จะออกอาละวาดไล่ตีผู้คน เฮ้ยเรื่องไร้สาระมากเลย แต่มันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไง โถ่เอ้ยก็แค่เรื่องหลอกเด็กนะฉัน โอ้ยทำไมมันตัดยากขนาดนี้ เดี๋ยวฉันปีนละกันเฮ้ย โอ้โหตัดตัดตัดต้อ โอ้โหไม่น่าอาหลังหักอีกต่างหากเฮ้ย บ้าที่สุดเลย เฮ้ยเอาออกก่อนโถ่เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ฉันไม่ยอมหรอกไอ้ต้นไม้งี่เง่าฉันต้องทำลายแกให้ได้อึ๊บเอาไงเอาเป็นว่ากระโดดเลยก็ได้โอ้ยมันยังฉันก็ โอ้ยโอ้ยกระดูกหักโอ้ยตายแล้วเฮ้ยฉันไม่สนฉันจะตัดอือ โอ้ยจะมาเกิดอะไรขึ้นชีวิตฉันเนี่ยกระดูกหักโถ่เอ้ย ช่างเถอะตัดต่อไป โอ้โหตัดอ่านอัตโนมัติได้ไหมเนี่ย โถ่เอ้ยโอ้ย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยตัดต่อไปเดี๋ยวนะตัดอย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่นี่ไงไงแน่โอ้โหอัตโนมัติอาจอะไรนะ อัตโนมัติว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยอ้อฉันลืมไปทำไมฉันไม่ใช้วิธีเผานี่นะ <laughs> โอ้ให้ตายฉันลืมได้ยังไงเนี่ยโถ่เอ้ย ฉันต้องเก็บไอ้ไม้พวกนี้แล้วสินะเดี๋ยวฉันไปเก็บก่อน ฉันทำยังไงกับต้นไม้นี่เนี่ยต้นไม้มะพร้าวเดี๋ยวดิยังเหลือในนั้นสินะอ๋อฉันเลยไปฉันมีระเบิดขวดเฮ้ยฮึบเอาไปกินว้ายเอ้ยโอ้ยไม่น่าอยู่กับไฟเลย เอ้ยไอ้ตายดิ โอ้ย โอ้ยเกือบเผาเลย แล้วฉันจะเอายังไงกับต้นไม้นั่นนี่ดีต้นไม้งี่เง่าเฮ้ยต้นไม้มะพร้าวงี่เง่าทำไมมันไม่นี่เลยเฮ้ย จะต้องหาวิธีทางจัดการมันให้ได้สินะ เดี๋ยวหาวิธีแป๊บหนึ่ง งั้นเผาแกเลยละกัน <laughs> ฮ่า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  นี่ฉันมีไฟแช็กอยู่นะ แต่ไม่มีจริงหรอกแค่เผา โอ้โห เผาหายไปหมดเลย เผาเลย เผา ฮ่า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  อุ้ยสิแค่นี้ก็ได้เงินแล้วสินะ ฉันเป็นอาชีพ ดักต้นไม้นั่นเนี่ยฮ่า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 โอ้ยช่างมันเถอะ อย่างน้อยเราก็ได้เงินนั่นเนี่ย มาแต่เราจะมีทุงๆซากุระจะมาแก้แค้นเราไหมนี่ ฉันไม่เชื่อหรอกแค่ไร้สาระนั่นเท่านั้นเอง อร่อยจังเลยนั่นเหล้าเนี่ย โอ้โห ฉันเอาเงินไปซื้อเหล้าซะด้วย โอ้โห กินกันดื่มแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ <laughs> อันนี้แค่ความเพื่อความสนุกเท่านั้น กินดีกว่างำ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  โอ้ อร่อยจังเลย แต่ฉันถ้าเกิดว่าฉันทำงานที่นี่ ฉันจะได้เงินเยอะเราไปซื้อมานี่ดีกว่า แต่ฉันมีครอบครัวนี่นะ ช่างมันเถอะกินดีกว่า งำงำงำ อร่อยจริงๆเลย ทุ่งทุ่งซาฮูรา เฮ้ย เสียงใครพูดเนี่ย ทุ่งทุ่งซาฮูรา ฉันรู้สึกว่าเขาได้ยินพูดนะ แต่ต้องหันไปดูข้างหลังก่อนแป๊บ เย้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ทุ่งทุ่งซาฮูรา อะไรคือ เดี๋ยวนะ แกพูดอะไรอะ ทุ่งทุ่งซาฮูราอะไรของแก แกพูดอะไรของแกนะ ทุ่งทุ่งซาฮูรามันคืออะไร ทุ่งทุ่งซาระ เฮ้ย อะไรเนี่ย แกพูดอะไรของแกเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ เฮ้ย พูดแปลดีๆสิ เออ ฉันก็พูดก็ได้ ฉันพูด อันนี้พูดได้นะ ฉันคือทุ่งทุ่งทุงทุงซาฮูรา ฉันคือมาจากประเทศอินโดนีเซีย ฉันก็จะกลับมาแก้แค้นพวกแกที่พวกแกเนี่ยชอบทำลายธรรมชาติของต้นไม้นั่นสิ แล้วแกมาทำอะไรที่นี่นะฮะ ฮะ ทุงทุง ก็ฉันจะกลับมาแก้แค้นพวกแกยังไงล่ะ ฮะ นี่แกหมายถึง แล้วแกจะมาจัดการผู้ที่ ตัดต้นไม้ทำไม ก็ฉันรักต้นไม้เนี่ย ดูสิ ตัวฉันทำมาจากไม้ ฉันก็จะมาฆ่าแก ตายซะแสตายซะแต่แกไม่ต้องพูดมาก เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นไอ้น้อง ใครน้องแก นี่นะ อ้า นี่นะตีเลย นี่นะรู้ไหมรู้ไหมฉันทำมาจากเป็นไม้ด้วย ดี ดี นี่แหละ นี่เลยทุ่ง ทุ่ง ทุ่งซากุระ ทุ่ง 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 ทุ่งซากุระ นี่เดี๋ยวตีเลยจนเสียชีวิตเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ใครที่ตัดต้นไม้ของฉัน ฉันคือทุ่งทุ่งซากุระ ใครที่ตัดต้นไม้นะ ไม่อย่างนั้นทุ่งทุ่งซากุระจะกลับมาแก้แค้นพวกแกในเมืองนี้ เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า เย้ทุกคนวันนี้เราได้ค้างบ้านบักแตงโมได้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยจริงด้วยสิ ฉันลืมวันนี้ลืมไปพ่อแม่ของบักแตงโมไม่อยู่แค่1วันนะเนี่ย แล้วเรามาค้างบ้านในที่นี่กันดีกว่าขอให้สนุกกันเลย เดี๋ยวว่าจะทำให้ฉันบ้านรกแล้วกันนะบ้านทุกคน ว่าแต่แล้วข้าวโพดมันไปไหนเนี่ยยังไม่เห็นมาเลย สงสัยไม่อยากค้างบ้านละมั้งสงสัยพ่อแม่ไม่อยากให้มามั้ง ฉันว่าไม่สงสัยว่าฉันว่านะ เนี่ยมันก็คงมาแล้วแหละ ฉันว่านาย ค่อยๆพูดก็ได้นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เข้า <laughs> ทำไมเธอปู่จ้าตายไปแล้วไปบอกว่าพ่อมาแตงโมดีกว่า ก็เปิดประตูหน่อย เปิดเข้ามาเลย โอ้เขาพูดจริงเหรอทำไมนายมาช้าเนี่ย ฉันนึกว่าพ่อแม่นายไม่ให้มาค้างบ้านบักแตงโมซะอีก บางทีพ่อแม่ฉันให้เข้าแล้วแหละพ่อแม่ฉันเป็นคนใจดีมากเลย เดี๋ยวฉันจะมาบอกพวกนาย นี่นายพวกนายรู้ไหม ตาของปู่ของฉันเนี่ยตายเสียชีวิตแล้วนะเนี่ยว่าไงนะ ที่แกมาช้าเนี่ยบอกว่าจะมาบอกพวกเราใช่ไหม ใช่แล้วฟักทอง นี่ฉันจะมาบอกว่า ตอนนี้มีทุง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 ซาฮูล่าออกอาละวาดนะสิ ฮะ ทุงทุงทุงซาฮูล่าเหรอ นี่แกหมายพูดไปถึงอะไร แกไม่รู้เหรอทุงทุงทุงซาฮูล่ามันหมายถึง ก็คือมันเป็นคือปีศาจค้อนไม้นะสิ ปีศาจค้อนไม้งั้นเหรอ แล้วมันทำอะไรมั่งมีความสามารถก็คือ การฆ่าคนแล้วก็ตีหัวจนตายนะสิ โอ้น่ะโอ้ยไร้สาระแกไม่เอาข่าวนี้มาจากไหนเนี่ย มันคือข่าวจากพ่อฉันนะสิ พ่อฉันเคยฝันว่าพ่อฉันเนี่ยเคยเห็นทุงทุงซากุระในฝันน่ะ โอ้ ไร้สาระ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก ฉันว่าแปลกๆนะ เอาเป็นว่าเย็นนี้เราไป เราคืนนี้เราตามล่าทุงทุงซากุระกันดีกว่าไหม ที่แกพูดมานี่มันน่ามีเหตุผลอยู่นะ เอ้ยดีเลยเดี๋ยวคืนนี้เราจะตามล่าทุงทุงซากุระกันเราจะได้พิสูจน์กัน ดีเลย คืนนี้รอดู เอาล่ะทุกคนงั้นออกล่านี่แหละฉันว่าทุงทุงซากุระ มันต้องอยู่คืนนี้แหละไปเดี๋ยวเสียเวลาเลย เดี๋ยวฉันกลัวเนี่ยจะไม่มีไฟฉายนะเนี่ย ไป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  จะไม่น่าออกมาตอนกลางคืนเลยโถเอ้ยฉันว่าอยู่บ้านข้างบ้านบัตรแตงโมดีกว่า ถ้านายไม่ไปก็แล้วแต่แกละกันเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ โอ้ยเจ็บอะไรเนี่ยเฮ้ยบักกระบองเพชรแกทำอะไรของแกเนี่ยโทษที เป็นมันผัวฉันนี่ดอกไม้ของแกมันโดนฉันนี่นะต่อยเลยต่อยโอ้โหไม่เจ็บ นี่เนี่ยต่อยโอ้โห เออรู้อย่างนี้ฉันอยู่บ้านดีกว่า เฮ้ยกลัวกลัว ฉันรู้อย่างนี้ฉันอยู่บ้านดีกว่า ข้างบ้านดีกว่าดูทีวีดีกว่านะเพื่อนปิดประตูแล้วกันนะ ปึ๊บ โอเคถ้านายไม่ว่าฉันไม่ได้ว่าอะไรก็อยู่บ้านแล้วตามใจชอบมาเลย พวกสี่คนมานี่มา สี่คนเหรอเรามีแค่ห้าคนนะ เอ้ยไม่ใช่สิ เรามีแค่หกคนแต่ว่าเพื่อนไปไม่ไปแค่หนึ่งคนเองนะเราแค่ห้าคน เฮ้ยแล้วเราจะไปกลัวอะไร โอ้ยกลัวที่นี่จังเลย ทุงทุงซากุระเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย ออกมาสิจะไม่กลัวแกหรอกทุงทุงซากุระ ทุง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 ซากุระโอ้ยแกพูดมาหลายคำแล้วนะ เออฉันพูดตามปกติของคนก็ได้หวัดดีเจ้ามนุษย์ ฉันคือสุทุงทุงทาซากุระฉันมาจากประเทศอินโดนีเซีย รู้ได้ไงว่าแกมาจากอินโดนีเซียอ้าวแกไม่รู้จักอินโดนีเซียเหรอ จะไม่รู้จักหรอก เหรอ ต่อไปนี้ฉันจะกลับมาแก้แค้นพวกแกแล้วเฮ้อฮ่าฮ่า ขอให้เธอขอตีแล้วก็ทำไมแกไม่หนีล่ะ แต่แกไม่หนีฉันก็จะฆ่าแกเฮ้อเฮ้ยเยอะอย่าทำอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรกับแกนะ งั้นเหรองั้นขอตายสบายแล้วกันโอ้โหไม่ตายเฮ้ยนี่อ้อย บอลโอ้โหคลิปตัวยังไม่เคยหลอนแบบนี้เลยเฮ้ยนี่นะตีแบบนี้เลยตีจนหัวหลุดเลยเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าอ้ายไม่นะ เฮ้ย ฉันรู้สึกเสียงอะไรในบ้านเนี่ย เออทำไมต้องไปดูบ้าน บาเตโมสิ โอ้ยใช้ เฮ้ยตายสิทำไมจะต้องไป ด้วยเนี่ยถูกเอ้ย ไม่น่าไปเลยเดี๋ยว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 เลยเลยเลย โอ้เปิดประตูแป๊บ ว้ายอะไรนี่โอ้โหเอ้ยแกมังกร เอ้ยแกเป็นใครอีกแล้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตีตีตี แกมาแล้วสินะ เฮ้ยไอ้จะคือทูทูซาล่า จะไม่พูดกับแกแล้วฉันขอตีแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อน นี่นะไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว อ๋อโหแก้วแตกโอ้ยเดี๋ยวนะหัวมันทำมาจากแก้วเหรอฮึฮึฮ่าฮ่า พวกแก ทูทูซาล่ามาแล้ว เออทุกคน ได้ยินเสียงอะไรกันไหมเฮ้ยไม่สนหรอกฉันไปคนเดียวดีกว่างั้นพวกแกอยู่บ้านไปเลย ฉันนี่ก็ขี้กลัวพวกฉันไม่ได้ขี้กลัวเออพวกแกเหลือสี่เกินแล้วใช่ไหมก็ขอตีเลยอ้อนี่เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าไม่เหลือเพื่อนเลยแกนี่นะฉันโหดร้ายมากรู้ไหม เสียงมันแบบทุงทุงทุงเลยอ้อยเดี๋ยวตีเลยตีไม่หนีใช่ไหมไม่หนีใช่ไหมหนีหนีหนีไม่หาฉันด้วยนี่ฮ่าฮ่าฮ่าตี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  โอ้โหเสียงน่ากลัวนี่เดี๋ยวฉันเดินไปสำรวจทั่วดีกว่า เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าเพื่อนไม่มากับเรานะฉันก็กลัวเหมือนกันแต่ลองหัน นั้นลองเอาไฟฉายส่องดู โอ้ยเดินกันโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันทุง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 ซาคูล่านี่โอ้โหฆ่าเพื่อนเราเฉยเลย สวัสดีบักแตงโมแกชื่อบักแตงโมใช่ไหม ใช่ทำไม แกถ้าเพื่อนเราเกิดอย่างนี้ ฉันก็จะกลับมาแก้แค้นพวกแกยังไงล่ะ อุ้ยอย่างนี้เองเหรอ ทำไมแกหน้าหลอนจังแกทำมาจากอะไรเนี่ย ฉันคือทำมาจากไม้ยังไงล่ะ จากไม้เหรอไอ้นี่ทำไมไม้เหมือนกระบองไอ้ อะไรสักอย่างนี่แหละ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวรู้ไหมทำไมฉันกลับมาแก้แค้นพวกของมนุษย์พวกแกเนี่ยฮะ ทำไมแกทำอย่างนี้ฮะทุงทุงซาโร่ คือว่า ฉันกลับมาแก้แค้นเนี่ยเพราะฉันเกลียดมนุษย์มากเลย ทำไมแกถึงเกลียด เพราะว่าพวกมนุษย์เนี่ย ชอบตัดต้นไม้ตลอดเลย ทำให้ประเทศดีแดนนี่ ทำให้อากาศร้อนมากฉันก็เลยจะกลับมาแก้แค้นยังไงเล่าแค่นั้นเองเหรอ เออแค่นั้นแหละ โอ้ย แต่ฉันจะทำยังไงแต่ฉันจะกลับชดใช้ยังไงกับทุงทุงซากุระดีเนี่ย มีทีง่ายๆคือ อย่าตัดต้นไม้ของฉัน ถ้าหรือฉันเลือกและให้สองวิธีหนึ่ง ให้แกปลูกต้นไม้หรือ สองเอ้ยไม่ดิให้แกไม่สินะ หนึ่งแกจะปลูกต้นไม้หรือว่าจะช่วยปลูก สองหรือแกจะต่อสู้ให้จนกว่าจะตาย สามหรือว่าแกจะยอมแพ้ เลือกไม่ออกเลย ถึงฐานะฉันเป็น เมลอนแต่ไม่มีใครจัดการฉันเพราะว่ามีคนเชื่อฟังฉันตลอดเลย ช่างมันเถอะ งั้นมายอมมาสู้กันเลยดีกว่ามาเลยไอ้ทุงทุงซาฮูร่าอย่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะลงไปไม่สู้ไม่ได้ ฮ่าฮ่าแค่นี้ก็จอกลาก่อนปากแตงโมเฮ้ยเดี๋ยวอย่าตินี่อ้อย ขอคำเตือนนี่ไว้ก่อนนะว่า ห้ามตัดต้นไม้ธรรมชาติเด็ดขาด และคำเตือนนี้มีความเนื้อหามีความรุนแรง ในเด็กไม่เอาเยินอย่างนะครับ และสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปเองนะครับ หลังจากนี้ ทุกๆสาคุระจะไปก่อนแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์และกด กระดิ่งด้วยครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวก melon Sundbox ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ผมครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โหยแกจบคลิปแบบนี้เลยเหรอ โอ้โหจะจบคลิปแล้วกันผมเหนื่อยแล้ว
Sahur hur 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 maka makhluk ini dari
Tung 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 tung.